เมื่อก่อนก็ขี่กันไม่กี่คันนะสมัยนู้นก็รู้สึกว่าสิบสามคัน พี่ก็ มีไอเดียก็คุยว่าเราต้องมี แพทของเราหน่อยนะไปไหนได้มีคนรู้จักพวกเรา สมัยก่อนสิบสามคัน ไปเที่ยวกันในกรุงเทพเนี่ยฮะหลายทีแล้วพอไปกันก็ดังลั่นถนนเหมือนกันกระหึ่มมาก ชื่อนี่ก็มีให้ ขำกันเยอะมีบางคนมี Weekend Rider ก็โหวตกันว่าเฮ้ยแล้ววันอื่นก็ไม่ต้องขี่เลยวะขี่กันเฉพาะวันวันหยุดเลยมี White Elephant สยามไรเดอร์มันก็เหมือนจะเป็นสามล้อไปนะมันเราฮาเล่ ก็เลยมาตกลงปรงใจกันสิบสามคนก็โหวตมาได้เป็น Immortal
Immortals Thailand.
สมาชิกก็เริ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ